สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันหนึ่งครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น TOYOTA CAMRY นะครับรุ่น สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับแต่ละลูกค้าบางท่านนะครับที่หาโฉมนี้กันอยู่นะครับบอกได้เลยว่า ไม่ผิดหวังแน่คันนี้นะครับคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับเลขไมล์เนี่ยเพียง สี่หมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับตัวเลขไมล์นะครับต้องตกใจนะครับของเรามีการตรวจสอบแล้วนะครับว่าเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้นะครับเรื่องตัวเลขไมล์นะครับสำหรับคันนี้นะครับได้เป็นสีดำนะครับรถเพิ่งเข้ามาจอดเลยเมื่อสักครู่นะครับเรารีวิวให้ดูกันก่อนเลยนะครับก็บอกได้เลยนะครับว่านี่สภาพยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับเอามาให้ชมกันก่อนนะครับอาจจะมอมแมมนิดนึงนะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับอันนี้ตัวล้อแม็กอะไรก็ยังเดิมๆปกตินะครับเห็นนะครับเราถ่ายให้ดูโดยรอบเลยนะครับได้สีดำนะครับก็เงางามนะครับสภาพก็พร้อมใช้งานนะครับคันนี้เดี๋ยวเราไปปรับสภาพขัดสีขัดอะไรก็จะดีขึ้นนะครับจะเงากว่านี้เยอะนะครับ อ่าคันนี้ก็ได้เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับตัวสภาพโคมไฟนะครับไฟหน้าไฟท้ายนะครับไฟใสสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับตัวภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับสีเบจนะครับเป็นเบาะแบบไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ อ่าดูภายในนะครับก็เรียบร้อยดีนะครับคอนโซลหน้านะครับจะเป็นลายไม้นะครับดูสวยงามนะครับ เบาะแถวหลังนะครับก็กว้างขวางครับสไตล์ Camry อยู่แล้วนะครับมีแอร์ตอนหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่าก็เรียบร้อยดีนะครับคันนี้ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเราก็เดี๋ยวเราเอาไปปรับสภาพทำอะไรก็อาจจะเลขไมล์ขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็จะมีตัวระบบ cruise control นะครับปุ่ม push start นะครับมีมาให้ครบนะครับคันนี้ ตัววิทยุนะครับเป็นวิทยุเดิมนะครับติดรถยนต์มาเลยนะครับจากโรงงานนะครับอันนี้มีแอร์ดิจิตอลนะครับแยกอุณหภูมิได้อิสระแบบซ้ายขวานะครับมี auto นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่หาโฉมนี้อยู่นะครับบอกได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคันนี้นะครับเป็น TOYOTA CAMRY นะครับรุ่น สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับปี สองพันสิบห้า นะครับตัวถังปี สองพันสิบห้า เลยนะครับเลขไมล์เพียง สี่หมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับสำหรับราคานะครับอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาเลยครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับตรงหัวข้อนะครับยังไงรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดตัวกระดิ่งสั่นๆนะครับถึงเวลาเราเข้ามาใหม่ผมรีวิวเข้าไปจะไปแจ้งเตือนลูกค้าทันทีนะครับขอบคุณนะครับ